Indie professionals. And indie professionals. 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 And Indie FM 10775 M Hertz Radio Professionals.
Indie Season 107.75 FM, the radio professional.
บ่ายวันเสาร์วันนี้นะคะ คนฟังคะ 10 พฤษภาคมนะคะ สุภาวดีคำพิรานนท์นะคะ เพิ่งจะเข้ามาที่สตูดิโอนะคะ ก็เลยขออนุญาตรอแป๊บหนึ่งนะคะกำลังจะนำเสนอพยากรณ์อากาศสำหรับในบ่ายวันเสาร์วันนี้อยู่นะคะแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนนะคะ ชื่อของคุณชานุพงษ์เดี๋ยวนะ <laughs> ชื่อคุณชานุพงษ์ ได้ยินเสียงชัดเจนใช่ไหมคะโอเค เดี๋ยวนะคะ
ครับได้ยินเสียงชัดเจนครับ
ได้ยินชัดเจนนะคะคุณชานุพงษ์ แป๊บหนึ่งนะคะพี่คงขออนุญาต
ครับ
เอารูปคุณชานุพงษ์มานำเสนอ แต่ว่า ภาพมันไม่มีเดี๋ยวนะ ขออนุญาตเอา ตรงอื่นมานำเสนอ แป๊บหนึ่งนะคะทุกคนบ่ายวันเสาร์วันนี้สุภาวดี เปิดไมค์จัดรายการไหมวันนี้ตอนบ่ายดิฉันไม่ได้จัดรายการวิทยุนะคะดิฉันเพิ่งจะเข้าออฟฟิศแล้วก็เพิ่งจะ connect ไปหาคุณชนุพงศ์ว่าขอมานำเสนอพยากรณ์อากาศสักหน่อยเพื่อให้คนที่รออยู่นะคะได้ติดตามฟังรายงานพยากรณ์อากาศในบ่ายวันเสาร์วันนี้นะคะรายงานสดจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะวันนี้คุณชนุพงษ์พจนไกรนักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการนะคะรายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกหลังไมค์กำลังมือไม้เย็นอยู่รอแป๊บหนึ่งนะคะเป็นยังไงบ้างคะบ่ายวันนี้ใครไปทำกิจกรรมอะไรที่ไหนมาเล่าให้สุภาวดีฟัง ไปก่อนนะคะสักนิดนึงกำลังจะเรียบร้อยในอีกไม่กี่1นาทีข้างหน้านะคะน่าจะเรียบร้อยเอาภาพของคุณชนุพงศ์ที่เป็นไม่ได้เป็นปัจจุบันนะคะขออนุญาตนำภาพที่ไม่เป็นปัจจุบันมานำเสนอไปก่อนแล้วกันเพื่อให้ทุกอย่างมัน smooth นะคะละค่ะน่าจะเรียบร้อยนะคะแล้วก็ตอนนี้หน้าของคุณชนุพงศ์ก็ ที่จะเข้าไปใครที่ชมอยู่นะคะสวัสดีสวัสดีมาแล้วสวัสดีบ่ายวันเสาร์นะคะบ่ายนี้เราก็มาเจอกันตอนนี้พร้อมที่จะ นำคนที่ฟังอยู่แล้วก็คนที่ชมไลฟ์อยู่ในเวลานี้เข้ามาติดตามฟังแล้วก็ติดตามชมรายงานพยากรณ์อากาศนะคะสำหรับในบ่ายวันเสาร์วันนี้สดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนนี้เราพร้อมแล้วนะคะ ในการประกอบการงานทั้งปวงนั้นทุกคนต้องมีความตั้งใจจริงและขยันหมั่นเพียรต้องรู้จักคิดพิจารณาด้วยปัญญาและความรอบคอบยึดมั่นในความสามัคคีและความซื่อสัตย์สุจริตถือเอาประโยชน์ส่วนรวมเป็นจุดประสงค์สำคัญจึงจะสามารถปฏิบัติงานต่างๆให้สำเร็จผลโดยสมบูรณ์ได้พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
ลูกทุ่งอินดี้นำเสนอข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณสุภาวดีและก็ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับสวัสดีช่วงบ่ายนะครับวันเสาร์ที่10พฤษภาคมครับ
ค่ะวันนี้คุณชนุพงษ์พจนไกรนักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการนะคะเข้ามาทำหน้าที่รายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนนี้สัญญาณของเราทั้งแพลตฟอร์มเดิมแล้วก็แพลตฟอร์มใหม่น่าจะโอเคน่าจะ smooth นะคะใครที่ชมไลฟ์อยู่ในเวลานี้ฝากส่งข้อมูลเข้ามาว่าได้ยินเสียงของคุณชนุพงษ์ชัดเจนมากน้อยแค่ไหนยังไงส่ง message ส่งข้อความมาบอกสุภาวดีหน่อยหนึ่งนะคะเริ่มต้นกันสำหรับในบ่ายวันนี้ค่ะคุณชนุพงษ์ค่ะแผนที่อากาศผิวพื้นค่ะ
ครับสำหรับภาพแรกนะครับเป็นภาพแผนที่อากาศผิวพื้นนะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับ มีตัว L นะครับปรากฏอยู่ บนแผนที่ประเทศไทยนะครับแล้วก็ในบริเวณใกล้เคียงนะครับก็บ่งบอกถึงลักษณะของตัว หย่อมความกดอากาศต่ำนะครับที่มีการปกคลุมอยู่นะครับซึ่ง แล้วก็ณ ปัจจุบันเนี่ยก็มีตัวมวลอากาศเย็นเนี่ยเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมนะครับทางด้าน ประเทศจีนตอนล่างนะครับก็ทำให้2ปัจจัยเหล่านี้ครับทำให้เกิดเป็นลักษณะของตัวพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับในพื้นที่ประเทศไทยตอนบนนะครับก็คือทางด้านภาคเหนือภาคอีสานและก็ภาคกลางนะครับซึ่งก็ได้มีการประกาศเตือนออกมานะครับจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับให้ระวังเกี่ยวกับพายุฤดูร้อนนะครับในพื้นที่ประเทศไทยตอนบนนะครับแล้วก็จะมีฝนตกหนักนะครับในพื้นที่ภาคใต้ด้วยนะครับในช่วงวันที่10ไปจนถึงวันที่12พฤษภาคมนี้นะครับยังไงก็ต้องระวังอันตรายที่มาจาก
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ฝนตกหนักนะครับลมกระโชกแรงซึ่งอาจจะมี น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำรอการระบายเกิดขึ้นได้นะครับยังไงก็ต้อง
ค่ะ
มาติดตามการพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดนะครับในช่วงนี้นะครับก็มีประกาศเตือนออกมาจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ
ค่ะเราไปต่อกันที่ลักษณะของภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ
ครับสำหรับภาพถ่ายดาวเทียมนะครับช่วง บ่ายวันนี้นะครับกลุ่มเมฆในพื้นที่ภาคใต้นะครับก็ยังมีการปกคลุมค่อนข้างน้อยนะครับส่วนใหญ่จะอยู่ทางด้านฝั่ง อันดามันซะมากกว่านะครับจะเป็นลักษณะของตัวเมฆฝนนะครับที่มีการ ก่อตัวขึ้นมานะครับจะสังเกตได้ว่าจากตัวภาพเนี่ยที่เห็นเป็น สีเหลืองนะครับสีเขียวนะครับจะเห็นเป็นลักษณะตัวกลุ่มเมฆฝนนะครับที่มีการปกคลุมอยู่ณขณะนี้นะครับ
ค่ะเราไปต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของสถานีตรวจเรดาร์ที่ชุมพรค่ะ
ครับสำหรับผลการตรวจอากาศด้วยเรดาร์ชุมพรนะครับช่วงบ่ายวันนี้กลุ่มฝนนะครับในโซนพื้นที่ ภาคใต้ตอนบนก็เริ่มมีการก่อตัวมากขึ้นนะครับส่วนใหญ่อยู่ทางด้าน บริเวณ ทะเลอันดามันตอนบนนะครับก็คือบริเวณจังหวัด ระนองนะครับแล้วก็ชายแดนระหว่างประเทศเมียนมากับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับก็เห็นเป็นกลุ่มฝนที่มีการก่อตัวมากขึ้นนะครับตามแนวเขานะครับซึ่งณทิศทางลมปัจจุบันเนี่ยเป็นลมทางด้านทิศตะวันตกนะครับก็จะทำให้กลุ่มฝนดังกล่าวเนี่ยมีโอกาสเคลื่อนตัวเข้ามาในพื้นที่จังหวัดชุมพรตอนบนนะครับแล้วในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ตอนล่างได้นะครับในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ
ค่ะคุณอเนกจากพุนพินรายงานตัวสวัสดีค่ะคุณอเนกคะร้อนใช่ไหมคะหาดใหญ่ก็ร้อนอำเภอเมืองสงขลาคุณชานุพงศ์ร้อนไหมคะ
ครับก็เริ่มอุณหภูมิเริ่มสูงขึ้นนะครับจากช่วงเช้าเนี่ยอาจจะครึ้มเมฆหน่อยนะครับพอช่วงบ่ายเนี่ยเมฆค่อนข้างที่จะสลายตัวไปเยอะนะครับทำให้แสงแดดก็เริ่มที่จะกลับมาร้อนแรงอีกนะครับในช่วงบ่ายวันนี้สำหรับในโซนพื้นที่อำเภอเมืองนะครับ
สูงขึ้นใช่ไหม ค่ะเราไปต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของสถานีตรวจเรดาร์ที่หาดใหญ่ค่ะ
ครับสำหรับผลการตรวจอากาศด้วยเรดาร์หาดใหญ่นะครับช่วงบ่ายวันนี้กลุ่มฝนในโซน พื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับก็เริ่มมีการ ให้เห็นถึงกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงกำลังปานกลางเนี่ยมีการก่อตัวขึ้นมามากขึ้นนะครับโดยเฉพาะในโซนพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับและอีกกลุ่มก้อนหนึ่งก็คืออยู่ในโซนจังหวัดยะลานราธิวาสนะครับก็มีกลุ่มฝนที่กำลังเคลื่อนตัวเข้าไปปกคลุมอยู่ณขณะนี้นะครับซึ่ง
ค่ะ
ในช่วงบ่ายวันนี้เนี่ยคาดว่าแนวโน้มกลุ่มฝนก็จะมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับต้องระวังเกี่ยวกับฝนตกหนักลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้นไว้ด้วยนะครับในช่วงบ่ายถึงช่วงค่ำของวันนี้นะครับ
ค่ะเราไปต่อกันสำหรับพยากรณ์อากาศนะคะ ของภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ
สำหรับพยากรณ์อากาศนะครับในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้นะครับฝนก็มีแนวโน้มการกระจายตัวเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนะครับวันนี้จะอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ40ของพื้นที่นะครับแล้วก็จะมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งได้ด้วยนะครับก็คือในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นอยู่ในโซนตอนกลางๆนะครับของภาคก็จะมีโอกาสที่เจอกับฝนตกหนักได้นะครับแต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยวันนี้ฝน ในทั่วทั้งภาคใต้ฝั่งตะวันออกเนี่ยจะอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ40ของพื้นที่นะครับซึ่งจะเป็นฝนที่จะตกในช่วงเวลาบ่ายถึงช่วงค่ำนะครับซึ่งก็เป็นณเวลานี้นะครับที่เรากำลังนั่งรายงานอยู่นะครับก็คาดการณ์ว่ากลุ่มฝน ในหลายๆจังหวัดเนี่ยก็จะมีแนวโน้มการก่อตัวมากขึ้นนะครับ ส่วนสำหรับคลื่นลมนะครับใน ช่วงวันนี้นะครับสำหรับ ชายฝั่งอ่าวไทยนะครับวันนี้คลื่นลมก็ยังคงถือว่ายังค่อนข้างที่จะสงบอยู่นะครับถ้าหากฝั่งออกไปหน่อยเนี่ยคลื่นจะสูงได้ประมาณ1เมตรนะครับถ้ามี ฝนฟ้าคะนองเข้ามาปกคลุมเนี่ยจะสูงได้มากกว่า2เมตรนะครับซึ่งคลื่นลมในช่วงนี้เนี่ยยังถือว่าไม่มีอันตรายมากนักนะสำหรับพี่น้องชาวเรือชาวประมงนะครับแต่ยังไงเนี่ย
ค่ะ
ในช่วงนี้กลุ่มฝนฟ้าคะนองเริ่มจะมีการก่อตัวมากขึ้นนะครับยังไงก็ต้อง ระวังอันตรายที่จะมีตามมานะครับไม่ว่าจะเป็นฝนตกหนักนะครับลมกระโชกแรงนะครับซึ่งจะพบได้บ่อยมากขึ้นนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ
ค่ะ คุณ พินทิพย์พงษ์นรินทร์พงษ์ชินฤทธิ์หรือเปล่าคะดิฉันอ่านชื่อนามสกุลคุณถูกไหม จากสุราษฎร์ธานีชมอยู่จากสุราษฎร์หรือว่าอยู่สงขลาคะคุณพินทิพย์ส่งข้อมูลมานิดนึงขอบคุณสำหรับดอกไม้ที่ส่งมาให้คุณชนุพงศ์นะคะเขาคงไม่ได้ส่งดอกไม้มาให้ดิฉันแน่เลยคุณชนุพงศ์เขาคงส่งดอกไม้
อาจจะให้คุณสุภาวดีด้วยก็ได้ครับแบ่งกันคนละดอกสองดอกครับก็แบ่งๆกันครับ
มี 3 ดอกคุณชนุพงศ์มี3ดอก
อ๋อ
ตกลงมันมี
ก็ให้ผมดอกหนึ่งให้คุณสุภาวดีดอกหนึ่งแล้วก็ผู้ชมอีก
โอเค อีกหนึ่งดอก
ให้อีกดอกหนึ่งก็ครบแล้วใช่ครับ
โอเคครบคุณพิทิพย์โอเคใช่ไหมคะให้คนที่ชมอยู่ตอนนี้1ดอกให้คุณชนุพงศ์1ดอกแล้วก็ให้สุภาวดี1ดอกนะคะโอเคคุณชนุพงศ์นี้เท่าเทียมมากเลยนะคะ
ครับ
น่ารักมากเลยนะคะแบบไม่เอาไป2ดอกนะคะให้ดิฉัน1ก็ไม่เอานะคะเอาไปทั้งหมดก็ไม่เอา <laughs> น่ารักมากเป็นชายหนุ่มสุภาพบุรุษอ่ะใช่ไหมคะคุณพินทิพย์ถ้าใช่เนี่ยกด1มาให้สุภาวดีนิดนึงโอเค เราไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศของจังหวัดสงขลาสำหรับบ่ายวันเสาร์วันนี้ 10 พฤษภาคมค่ะ
สำหรับพยากรณ์อากาศนะครับในพื้นที่จังหวัดสงขลาวันนี้นะครับวันนี้เกณฑ์กระจายฝนนะครับอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ40ของพื้นที่นะครับอำเภอที่จะเจอกับกลุ่มฝนได้นะครับซึ่งก็คาดการไว้ตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำวันนี้ก็มีโอกาสที่จะมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับก็คือในพื้นที่อำเภอรัตภูมินะครับ ควนเนียงบางกำหาดใหญ่ของไอโคงนะครับสะเดานาทวีแล้วก็สะบ้าย้อยนะครับซึ่งจะเป็นฝนที่มาจากทางด้านฝั่งอันดามันตอนล่างนะครับจะเข้ามาได้ในพื้นที่
ค่ะ
อำเภอดังกล่าวนะครับที่ผมได้นำเสนอไปนะครับซึ่งก็ต้องระวังเกี่ยวกับฝนตกหนักนะครับลมกระโชกแรงนะครับ
อือฮึ
ในทางด้านคลื่นลมนะครับหน้าชายฝั่งจังหวัดสงขลาวันนี้นะครับคลื่นลมก็ยังคงค่อนข้างที่จะสงบนะครับแต่ถ้าห่างฝั่งออกไปหน่อยเนี่ยก็จะอยู่ในเกณฑ์ประมาณ1เมตรนะครับถ้ามีฝนฟ้าคะนองเข้ามาปกคลุมเนี่ยสูงได้มากกว่า2เมตรนะครับ
วันนี้ ค่ะ
อุณหภูมิสูงสุดนะครับเฉลี่ยนะครับโดยภาพรวมอยู่ที่34องศาเซลเซียสนะครับอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยนะครับอยู่ที่26องศาเซลเซียสนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นในโซนพื้นที่ อำเภอหาดใหญ่นะครับคลองหอยโข่งสะเดาเนี่ยมีโอกาสที่จะอุณหภูมิเกิน35องศาเซลเซียสขึ้นไปได้นะครับซึ่งก็จะเข้าข่ายอยู่ในเกณฑ์อากาศร้อนนะครับเหมือนที่คุณ สุภาวดีนะครับกำลังรู้สึกอยู่ณขณะนี้นะครับว่า
<laughs> ร้อน
อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับในโซนพื้นที่หาดใหญ่นะครับ
ดีใจจังเลยอ่ะคุณอเนกให้ดอกกุหลาบคุณชานุพงษ์มาหนึ่งดอก <laughs> คุณอเนกให้คุณชานุพงษ์ใช่ไหมบอกมาเดี๋ยวนี้เลยคุณคนวันเสาร์จากเจาะไอร้องนราธิวาสมาด้วยคุณวันเสาร์ราศีเมษเจาะไอร้องวันนี้นราธิวาสเป็นยังไงบ้างคะคุณชานุพงษ์คะ
ครับ ครับในพื้นที่อำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสนะครับกลุ่มฝนก็มีโอกาสตกได้นะครับในช่วงเวลา บ่ายถึงช่วงค่ำนะครับยังไงต้องระวังเกี่ยวกับ ฝนตกหนักลมโชกแรงนะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะครับในช่วง ตลอดบ่ายถึงไปช่วงเย็นๆค่ำๆของวันนี้นะครับ
แล้วตอนนี้ฝนลงหรือยังคะนราธิวาสหรือว่าครึ้มคะคุณชานุ
ตอนนี้ถ้า ย้อนกลับไปดูจากตัวภาพเรดาร์ตรวจอากาศ หาดใหญ่นะครับตอนนี้กลุ่มฝนยังคงอยู่แถวทางด้านจังหวัดยะลานะครับเดี๋ยวมีอีก ก็ยังมีการทยอยก่อตัวขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็คาดการณ์ว่ากลุ่มฝนดังกล่าวจะมีข้ามไปจนถึงในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสได้นะครับโดยเฉพาะแถบทางด้านซีกฝั่งตะวันตกนะครับซึ่งในโซนอำเภอเจาะไอร้องเนี่ยก็ยังคงมีโอกาสที่จะมีฝนตกได้นะครับในช่วงบ่ายถึงช่วงค่ำของวันนี้นะครับ
ค่ะ อยู่ไกล ค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดยาวด้วยไงคะคุณชนุพงศ์ถูกไหมเป็นวันหยุดลองวีคเอนด์เพราะฉะนั้นคนจะไปเที่ยวยะลาไปเที่ยวปัตตานีนราธิวาสกันเยอะนะคะบางคนก็ไปชมสกายวอล์กใช่ไหมคะที่ไอยเวงใช่ไหมคะคุณชนุพงศ์เนาะ
ครับ ครับ
ก็
ครับครับในช่วงนี้
อากาศ
ก็ ถึงแม้ว่าเหตุการณ์จะเริ่มที่จะมีความถี่มากขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยก็ยังถือว่ามีความปลอดภัยอยู่นะครับเนื่องจากมีเจ้าหน้าที่นะครับมี ฝ่ายความมั่นคงเนี่ยคอยดูแลนะครับใครที่อาจจะดูจากข่าวดูจากสื่อนะครับว่าจะมี ความรุนแรงมีความถี่ที่เกิดขึ้นค่อนข้างเยอะบ่อยนะครับแต่ตามแหล่งท่องเที่ยวตามถนนหนทางเนี่ยไม่ค่อยมีอันตรายมากนักนะส่วนใหญ่จะเป็นเฉพาะจุดเฉพาะพื้นที่เท่านั้นเองนะครับยังไงก็สบายใจได้นะครับใครจะไปท่องเที่ยวนะครับยิ่งในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย สถานที่ท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวจากแหล่งธรรมชาตินะครับหรือสถานที่ที่ว่าทางด้านที่หน่วยงานราชการเนี่ยไป สร้างขึ้นมานะครับก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวให้อยู่หลากหลายจุดด้วยกันนะครับตัวอย่างเช่นที่สกายวอล์กที่อายเวง
อายเวงอืม
จังหวัดยะลาก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมอยู่เหมือนกันนะครับในช่วงถ้าจะไปนะไปช่วงเช้าตรู่หน่อยนะครับคือช่วงหัวรุ่งนะครับจะไปดูทะเลหมอกนะครับถ้าเกิดไปในช่วงเวลา
สายๆอ๋อ่
บ่ายๆเนี่ยจะไปดูวิวทิวทัศน์นะครับเนื่องจากมันจะค อนข้างจะเห็นได้รอบทิศรอบด้าน
ชัดเจนอืมคุณชนุพงษ์เคยไปสกายวอล์กที่ไอเวงหรือยังคะ
ใช่ครับ ครับครับเคยไปแล้วครับตอนนั้นผมไปประมาณนี้ครับหลังเที่ยงไปนะครับก็จะไปดูพวกวิวทิวทัศน์
อ๋อ วิว อืม
ใช่แต่ว่าก็จะ ร้อนหน่อยนะเนื่องจากแสงแดดก็ ลงมาค่อนข้างแรงพอดีนะครับในช่วงบ่ายก็ ต้องยอมแลกกันครับจะไปดูวิวก็ต้องทนร้อนทนแดดหน่อยครับ
ดิฉันไปดูหมอกดีกว่าค่ะวันดิฉันไม่เจอ <laughs> ไม่เจอแดดไปดูทะเลหมอกดีกว่าถูกไหมคุณชนุพงษ์เออ
ใช่ ครับ ต้องขยันตื่นแต่เช้าหน่อยอะครับเพราะว่าต้องเตรียมตัวไป
ตื่นเช้า ไม่มีปัญหาค่ะ ถูกนะออกจากโรงแรมประมาณตี
ได้
4อะค่ะกว่าจะนั่งรถไปกว่าจะถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะเออ คุณคนวันเสาร์คุยเพิ่มเข้ามาบอกว่าช่วงนี้ฝนกำลังจะมาทุกวันบ่าย3 ถึง 4ของทุกวันครับผมแสดงว่าตอนนี้บ่าย 2ยังครึ้มใช่ไหมคะคุณคนวันเสาร์ <laughs> ครึ้มหาดใหญ่ก็ครึ้มนะคะฟ้ายังไม่ร้องนี่ดิฉันก็เลยเปิดเครื่องเสียงได้เนี่ยเปิดสตูดิโอได้คือปกติถ้าแบบฟ้าคำรามเนี่ยก็เห็นทีว่า ส่งหัวใจมาให้สามดวงอีกแล้วไอ้เราจะแบ่งสองคนเราจะแบ่งกันยังไงก็
นั่นแหละครับมัน
เรา
ก็เหมือนเดิมครับให้ผมดวงหนึ่งให้คุณสุภาวดีดวงหนึ่งแล้วก็ให้ผู้ชมอีกดวงหนึ่งครับ
โอเค ตกลงตามนี้นะคะคุณคนวันเสาร์นะคะเราจะไม่แบบว่าเอ็นเอียงเข้าไปนะคะไปรักใครชอบใครเราจะไม่ออกนอกหน้าเราจะเท่าเทียมกันหมดเลย
ครับ ครับ
<laughs> โอเคนะ <laughs> เราไปต่อกันที่ วันนี้วันเสาร์สบายนะเราคุยเล่นกันได้เยอะดีนะไม่ต้องโดนบีบด้วยเวลาใช่ไหม <laughs> นะคะคุณจานุพงษ์
ใช่ใช่ครับมันก็อาจจะมี
เออ บรรยากาศรีแลกซ์
สาระที่นอกเหนือจากเกี่ยวกับการรายงานอากาศอะไรที่เข้ามาเพิ่มเติมได้นะครับอาจจะ
ใช่ อืม อืม
เป็นผู้ชมผู้ฟังเนี่ยอาจจะมีข้อแลกเปลี่ยนอะไรเพิ่มเติมก็ได้ครับยินดีครับนอกจาก
ใช่
อาจจะฟังเราสองคน เบื่อแล้วอาจจะมีอะไรมาแลกเปลี่ยนด้วยกันเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีนะผมว่าครับ
ใช่ค่ะ
มันแบบมันหยุดแบบนี้เราก็มาเป็นการรายงานแบบสบายๆนะครับไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรมากนักนะครับ
ใช่ ถูกเพราะยิ่งเราสองคนนี้แบบเขาเรียกว่าสบายมากเลยนะคะคุยได้ทุกเรื่องนะคะยกเว้นเรื่องเดียว
ครับ
<laughs> ร้อนด้วยครับผมคุณทุกคนเขาก็ร้อนเนี่ยตอนนี้ดิฉันก็ยังไม่ได้เปิดแอร์เลยนะเนี่ยในสตูดิโอเนี่ยเปิดไม่ทันไงเพราะว่ามัวแต่เตรียมข้อมูลนู่นนี่นั่นยังไม่ได้เปิดแอร์เลยตอนนี้บ่าย 2แล้วอ่ะโอเคนะคะใครอยากจะคุยกับสุภาวดีหรืออยากจะชวนคุณชานุพงศ์คุยเรื่องใดเรื่องหนึ่งคุณสามารถส่งข้อมูลเข้ามาคุยด้วยนะคะสวัสดีโอจากสุราษฎร์ด้วยนะครับสุราษฎร์วันนี้อากาศก็คงจะไม่แตกต่างจากเราใช่ไหมคะคุณชานุพงศ์
ครับนะตอนนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับเดี๋ยวพอช่วง สักบ่ายแก่ๆช่วงเย็นไปเป็นต้นไปเนี่ยก็จะมีฝนเข้ามานะครับซึ่งก็เป็นฝนตกหนักด้วยนะครับจากที่เรา
ฝน อืม ปกติ อืม
คาดการณ์เป็นการพยากรณ์ไว้นะว่าในโซนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับนครศรีธรรมราชเนี่ยจะมีโอกาสเจอกับฝนตกหนักได้นะครับ
อือฮึ ร้อนมากค่ะกอไก่หลายตัวเลยทีเดียวตอนนี้เปิดแอร์อยู่ที่บ้านหรือเปล่าบอกแม่ด้วยนะ <laughs> บอกแม่ด้วยนะว่าพี่ก็ร้อนมากโอเคเราไปต่อกันที่รายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาคใต้เมื่อวานนี้ค่ะ
ครับสำหรับรายงานอุณหภูมิสูงสุดนะครับบริเวณภาคใต้นะครับเมื่อวานนี้ก็วัดได้เท่ากัน3สถานีนะครับที่แรกก็คือที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับอีกที่หนึ่งก็คือที่ท่าอากาศยาน
ค่ะ
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับอีกที่หนึ่งก็คือที่อำเภอเมืองจังหวัด ยะลานะครับวัดได้เท่ากันก็คือ
ค่ะ
36.5 องศาเซลเซียสนะครับก็เป็นอุณหภูมิค่อนข้างที่จะสูงนะครับถ้าเกิดอยู่ในพื้นที่ภาคใต้แล้วด้วยเนี่ยอุณหภูมิ 36 ขึ้นไปเนี่ยถือว่าค่อนข้างใหญ่เห็นได้ไม่บ่อยนักนะครับซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยถือว่า ในหลายๆพื้นที่หลายจังหวัดในทางด้านภาคใต้ฝั่งตะวันออกเนี่ยอุณหภูมิค่อนข้างที่จะสูงนะครับเกือบจะแทบทุกสถานีนะที่มีการตรวจวัดเนี่ยวัดได้เกิน
ค่ะ
35 องศาเซลเซียสขึ้นไปหมดเลยนะครับซึ่งก็คือเข้าอยู่ในเกณฑ์อากาศร้อนนะครับไม่ว่าเป็นตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีนะครับลงมาจนถึงจังหวัดยะลาซึ่งนราธิวาสก็ใกล้เคียงเหมือนกันนะครับ 34.9 ก็ถือว่าอากาศร้อนโดยทั่วถึงนะครับเมื่อวานนี้นะครับ
อืม เออโอ พี่รบกวนโอดูอยู่ใช่ไหมโอช่วยดูให้พี่นิดนึงว่าตอนนี้หน้าจอของในช่องแพลตฟอร์มที่โอกำลังดูอยู่เนี่ยมันพี่ไม่สามารถที่จะเปลี่ยน layout ให้เป็น2จอได้เพราะว่ามันมี layout ที่3เพิ่มเข้ามาพี่จะต้องไปปรับแก้ตรงไหนบอกเดี๋ยวนี้เลยไปถามไกลให้พี่นิดนึงแล้วก็คุณพงศักดิ์จากสุราษฎร์นะคะพอสุราษฎร์มาหนึ่งนะคะคุณพงศักดิ์ก็ต้องแสดงตนหนึ่ง ผมแอบอะไรนะคะที่เลยไม่กล้ากรีดยางผมแอบอะไรนะคะผมดูแอปคุณชนุพงศ์คะผมดูแอป Windy เมื่อคืนตามที่กะไว้จริงเมื่อเที่ยงคืนที่ผ่านมาเลยไม่กล้ากรีดยางอ๋อแสดงว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกแน่เลย
ครับก็เป็นแอป Windy ครับไว้ดูเกี่ยวกับ เรื่องลมหรือเรื่องฝนนะครับก็เป็นอีกแอปหนึ่งที่
อืม อืมอืม
ค่อนข้างได้รับความนิยมนะครับก็ดูได้
อืมฮึ
ค่อนข้างจะแม่นยำพอสมควรเหมือนกันนะครับถ้าเกิดใครใช้งานอยู่ก็พอที่จะ เป็นสิ่งที่มาช่วยสนับสนุนในการตัดสินใจของเรานะว่าจะไป กรีดยางไหมนะครับจะออกไป
ค่ะ
ทำธุระข้างนอกนะครับหรือว่าไป ทำกิจกรรมต่างๆเขาสามารถที่จะดูได้นะครับนอกเหนือจากข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ
กระอาโอรบกวนแคปหน้าจอพี่แบบนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวโอไปถามไกลให้พี่ด้วยนะคะคุณพงศักดิ์บอกคุยเข้ามาจากสุราษฎร์เหมือนกันว่าแดดออกนิดเดียวมืดแล้วมืดตอนบ่าย 2:05นะคะคุณดีแล้วคุณพงศักดิ์ฝนมันค่อนข้างจะทำท่าจะตกก็ไม่ต้องออกไปไหนนะคะอยู่บ้านเข้ามาติดตามชมพยากรณ์อากาศแบบนี้ปลอดภัยที่สุดเงินก็ไม่ต้องเสียนะนั่งดูพวกเราสองคนถึงแม้ว่าหน้าดิฉันอาจจะไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่แต่ก็ฟังเสียงไปแล้วกันนะคะโอเคเราไปต่อกันที่รายงานอุณหภูมิต่ำสุดภาคใต้ของวันนี้10พฤษภาคมค่ะ
ครับ ครับ ครับสำหรับรายงานอุณหภูมิต่ำสุดนะครับบริเวณภาคใต้นะครับเช้าวันนี้ก็วัดได้เท่ากัน2สถานีนะครับที่แรกคือที่ ท่าอากาศยานสุราษฎร์ธานีนะครับอีกที่หนึ่งคือที่อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลานะครับวัดได้เท่ากันเช้านี้ก็คือ
อือฮึ
24.0 องศาเซลเซียสนะครับก็เป็นอุณหภูมิที่อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับก็ไม่ได้มี รายงานอากาศเย็นในช่วงเช้าเข้ามานะครับในช่วง เช้าของวันนี้นะครับ
คุณชนุพงษ์เคยไปที่ไร่เลที่สะเดาหรือยังคะ
ครับ ไล่เลนี้ยังเลยครับยังเลยครับ
อยาก ค่ะ อ๋อดิฉันก็อยากจะรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนของสะเดานะคะ <laughs> เออ
อ๋อ มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบไหนครับเป็นไปดูทะเลหมอกไหมครับ
ไม่ใช่ คือมันเหมือนกับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่คือตอนนี้ที่สะเดาเขากำลังโปรโมทให้เป็นจุดแลนด์มาร์กอีกหนึ่งจุดของท้องถิ่นของสะเดาไงคะ แล้วเขาก็เชิญ นักข่าวไปทำข่าวในวันจันทร์นี้ก็ดีเลยได้โอกาสบอกให้คุณชนุพงษ์ทราบว่าวันจันทร์ดิฉันขออนุญาตไม่นำเสนอพยากรณ์อากาศ
อ๋อครับ
คือถ้าเกิดนำเสนอเนี่ย ให้นักอุตุเป็นคน ลิงก์ข้อมูลได้ไหมคะอันวันจันทร์เป็นเวรของใครคะอันนี้เราคุยกันแบบหน้าไมค์เลยนะเนี่ย <laughs> ถ้าวันจันทร์นี่
จันทร์
ใช่ค่ะ
น่าเดี๋ยวผมเช็คอีกทีถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นคุณพัชรีอะครับ
โอเคถ้าอย่างนั้นบอกแจ้งคุณพัชรีว่าคุณพัชรีขารบกวนให้คุณพัชรีเป็น
เดี๋ยวผมแจ้งไว้
center แล้วก็ส่งลิงก์เข้ามาคือตอนนั้น9โมงไม่แน่ใจว่าตอนนั้นอยู่ที่สะเดาแล้วหรือยังถึงหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะคะเผื่อว่าดิฉันสามารถที่จะรายงานนอกสถานที่เหมือนคราวที่แล้วที่ไปที่สุราษฎร์รายงานนอกสถานที่มาแล้วก็ให้นักอุตุเป็น
อืม
host แทนอะไรอย่างเงี้ยนะคะได้ไหมถ้าได้ก็รบกวนส่งคอมเมนต์มาด้วยนะคะ คุณ อะไรนะคะดิฉันอ่านชื่อฟาวโซเหรอคะบอกว่าบันดังสตาฝนตกไหมโอ้ยดีใจอะจากบันดังสตาอยากไปเที่ยวบันดังสตามากเลย ตกไหมคะคุณชนุพงษ์คะ
ครับ ไอ พื้นที่อำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลานะครับวันนี้ถ้าดูจากภาพเรดาร์ตรวจอากาศหาดใหญ่นะครับจะเห็นได้ว่ากลุ่มฝนก็เริ่มที่จะมีการ ทยอยเข้าไปนะครับปัจจุบันเนี่ยอยู่แถว ยะหากาบังนะครับแต่ทางด้านอีกกลุ่มก้อนหนึ่งที่อยู่ต่ำลงมาหน่อยนะก็จะมีโอกาสที่จะเคลื่อนเข้าไปในโซนพื้นที่ อำเภอบันนังสตาทานโตเบตงได้นะครับยังไงก็ต้องระวังเกี่ยวกับฝนฟ้าคะนองนะครับในช่วงบ่ายถึงช่วงค่ำนะครับ
ค่ะเราไปปิดท้ายกันเลยใช่ไหมคะที่ ปริมาณฝนสถานี 24 ชั่วโมง 7 โมงเช้าเมื่อวานจนถึง 7 โมงเช้าวันนี้คุณสมจิตสวัสดีคุณสมจิตค่ะ
ครับสำหรับรายงานปริมาณน้ำฝนนะครับสถานีนะครับจากการตรวจวัดโดยสถานีอุตุนิยมวิทยานะครับในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับมีการวัดฝนตั้งแต่ 7 โมงเช้าเมื่อวานถึง 7 โมงเช้าของวันนี้นะครับ ฝนก็ถือว่าการกระจายตัวยังไม่มากนักนะครับก็มีตกเป็นบางพื้นที่เท่านั้นเองนะก็คือในโซน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับแล้วก็ชุมพรนะครับแล้วก็
ค่ะ
บางส่วนนะครับของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็จะค่อนลงมาตอนล่างซะมากกว่านะครับไม่ได้ตกแบบกระจายทั่วนะครับส่วนปริมาณเนี่ยก็ยังถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับส่วนใหญ่ก็ฝนอยู่ในเกณฑ์ฝนเล็กน้อยซะเป็นส่วนใหญ่นะครับก็คือวัดได้ประมาณ1มิลลิเมตร2มิลลิเมตรนะครับที่จะมีมากหน่อยก็คือในโซนอำเภอเกาะสมุยนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับวันนี้ก็
น้อยอือฮึ ค่ะ
เมื่อวานนี้วัดฝนได้อยู่ที่ 9.7 มิลลิเมตรนะครับซึ่งก็เป็นฝนมากที่สุดเมื่อวานนี้ในพื้นที่ภาคใต้นะครับซึ่งในช่วงนี้เนี่ยกลุ่มฝนโซนแถวอำเภอเกาะพะงันเกาะสมุยเกาะเต่าโซนนั้นเนี่ยก็เริ่มที่จะมีตกต่อเนื่องอยู่หลายวันแล้วเหมือนกันนะครับ
อือฮึ อืม ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็ประมาณ 2-3 วันที่ผ่านมาก็มีฝนตกหนักด้วยนะครับในพื้นที่อำเภอเกาะสมุยยังไง ในช่วงวันนี้แล้วก็อีก วันสองวันข้างหน้าเนี่ยก็ยังคงมีฝนทยอยตกได้เรื่อยๆนะครับยังไงใครที่อยู่ในโซนอำเภอเกาะสมุยเกาะพะงันตรงนั้นนะครับต้องระวังเกี่ยวกับ น้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันไว้ด้วยครับเนื่องจากฝนก็ตกสะสมอยู่มาระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับยังไงต้องระวัง
ค่ะ
อะไรที่เกิดขึ้นไว้ด้วยนะครับในช่วงนี้นะครับ
ค่ะโอเคเราคุยกับทุกคนที่ชมไลฟ์อยู่ในเวลานี้นะคะแบบโอ้โหดีมากเลยสำหรับการติดตามฟังแล้วก็ติดตามชมรายงานพยากรณ์อากาศแบบฟรีสไตล์นะคะแบบไม่มี pattern อะไรมากมายนะคะสุราษฎร์ร้อนมากในตัวเมืองร้อนมากโอเคก็หวังว่าคนที่ชมไลฟ์อยู่ในเวลานี้ถ้าข่าวพยากรณ์อากาศมีประโยชน์สำหรับทุกคนฝากกดติดตามนะคะกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยคุณธนพรเข้ามาในช่วงท้ายพอดิบพอดีเลยเข้ามาทันพอดีเลยนะคะคุณธนพรขอบคุณมากๆเลยไป ชมย้อนหลังได้เลยสำหรับในบ่ายวันนี้นะคะ เราจะกลับมาเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ เช้านี้ไม่ใช่เช้าสิบ่ายนี้ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่คุยกับเรา รวมถึงคนที่ชมไลฟ์ในเวลานี้ด้วยนะคะ คุณชนุพงศ์แล้วเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ คุณชนุพงศ์คะบ่ายนี้ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ วันนี้ดิฉันดีใจมากเลย ไม่ว่าเราจะนำเสนอข่าวพยากรณ์อากาศในช่วง timing ไหน จะเช้า จะสายจะบ่ายก็มีคนติดตาม แล้วก็มีคนเข้ามาชมเราอย่างต่อเนื่องนะคะ คุณพินทิพย์ยังไม่บอกดิฉันเลยว่าคุณพินทิพย์อยู่ที่ไหน มีแต่ส่งคำว่า thank you ไหมคะ คืออยากจะรู้มากกว่าคำว่า thank you อะค่ะ คุณพินทิพย์แสดงว่าคุณพินทิพย์ได้ประโยชน์จากการติดตามฟังใช่ไหม อยากจะทราบว่าอยู่ที่จังหวัดไหนนะอ๋อคุณธนพรก็ทักเข้ามาในช่องทางแพลตฟอร์มเดิมแล้วขอบคุณมากๆเลยนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้เราก็พอหอมปากหอมคอสำหรับการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศในเช้าในบ่ายวันนี้นะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากๆเลย และที่คุณเข้ามาชมพวกเรานี่แหละค่ะ มันคือกำลังใจที่ทำให้ดิฉันนะคะ ต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง โอ้ยวันนี้คน คุณชนุพงศ์วันนี้คนคอมเมนต์เราในช่องแพลตฟอร์มเดิมนี้เยอะมากเลยนะคะ เยอะเลยล่ะค่ะ 24 คอมเมนต์ ไม่น้อยเลยคุณชนุพงศ์โอเคเลยนะคะ ถือว่าคอมเมนต์เยอะ นะคะ คุณชนุพงศ์ ใช่ไหมคะ โอเค แป๊บแป๊บหนึ่งนะคะคุณชนุพงศ์ค่ะดิฉัน ยังไม่ได้ end live ในช่องแพลตฟอร์มเดิมอยู่นะคะ เดี๋ยวกลับมาคุยกับคุณชนุพงศ์แป๊บหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ในช่องแพลตฟอร์มเดิม ขอบคุณมากๆ เดี๋ยวสุภาวดีคุยกับคุณชนุพงศ์ต่อในช่องแพลตฟอร์มใหม่อีกแป๊บหนึ่งค่ะ
ติดตามฟังข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในครั้งต่อไป ร่วมสนับสนุนโดย ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก 074 311 760
Indy FM 775 M Hertz Radio Professionals. India Professionals. India Professionals. Indy FM 1775 M Hertz Radio Professionals. Professionals. In Indy FM Channels. Indy FM Channels. Indy FM Channels. India Professionals, India Professionals, India Professionals, Professionals, India Professionals, India Professionals, India Professionals, Professionals. In Indy FM 10775 M Hertz Radio Professionals, In Hertz Radio Professionals, M Hertz Radio Professionals.